ก็เพิ่งมาครั้งนี้แหละครับผมเพราะว่าทาง บอสณวัฒน์ก็ เปิดโอกาสแล้วก็เชื่อมไปทาง เฮียหน่อย ซึ่งเราก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการทั้งสองท่านแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากแล้วเพราะว่าในช่วงนี้ก็คือ ต่างคนต่างมีร่องของความสำเร็จแต่ละคนแต่ละคนก็มีตัวตนของตัวเองก็มาร่วมงานกันดีกว่าทำงานสร้างผลงาน
ถือว่าวันนี้ ถือว่าวันนี้ปลดล็อกไหมครับสำหรับทั้งคู่เลยเพราะว่ามันมี นานๆทีจะได้เห็นกลับมาเขาเรียกว่าจูบ
ก็ใช่ใช่ ใช่ครับก็
จูบปากจูบปาก
มันก็เป็นเรื่องของความผูกพันตั้งแต่ก่อนอ่าก็คิดถึงอ่าความสำเร็จในวันนี้แล้วก็สิ่งที่ผ่านมาก็ให้มันจบๆไปก็ไม่ได้มีอะไรค้างคาใจกันอามก็คุยดีเมื่อกี้
ครับ ครับ
แม่ก็ก็
หลังจากนี้มันต้องได้ร่วมงานกันบ่อยขึ้นนะครับจะมีโอกาสคุยกันแบบได้แบบ
ยินดีด้วย
คุยกันไปกินข้าวหรืออะไรเงี้ยเหมือนเดิมปกติอะครับ
นัดกันแล้วนัดกันแล้วนัดกันว่าหลังจากนี้ก็น่าจะได้กินข้าวกันบ่อยเพราะว่าในโซนบ้านเราก็อยู่รังสิตกับลำลูกกาก็อยู่ห่างกันไม่ถึงห้าโลสิบโลประมาณนี้
กันแล้วด้วย เห็นว่าเข้าไปทักน้องคำแรกมิสแกรนด์อะไรนะคะ
อ๋อครับ
ที่ไปทักน้องอาร์ม
ก็ทักทายกันให้กำลังใจกันน้องเหมือนเดิม
อืมอืม
ที่จริงไม่มีอะไรครับตบหัวได้เลยบอกสอนอะไรเหมือนเดิมมันไม่ได้เจอกันเฉยๆครับบางทีก็การสื่อสารอาจจะคลาดเคลื่อนตามอารมณ์การพาดหัวข้อข่าวอะไรที่มันรุนแรงก็ทำใจเพราะตอนนี้ก็ยึดหลักธรรมะไปแล้วไม่ไม่มีอะไรเพราะว่าทำงานแล้วสนุกมากกว่า
ตอนนี้ไม่มีอะไรติดค้างกันแล้วใช่ไหมคะ
ไม่มีอะไรแล้วครับยินดีฮะ
ในเรื่องของก่อนหน้านี้ปัญหาที่มันคาราคาซังกันอยู่อะในอนาคตมันจะมีการเปลี่ยนมาร่วมงานกันอย่างเปิดเผยได้ไหม
จริงใจ
ก็ถ้าออกสื่อขนาดนี้แล้ว
อืม
นะครับผมก็คิดว่าผมไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วกับชีวิตของนักร้องหรือว่ามนุษย์มนาคนไหนแล้ว
ค่ะ
<laughs> ผม
อืม
เข้าทางธรรมะแล้วนะครับอะไรที่ปล่อยวางได้อะไรที่อภัยให้กันได้นะครับใครอยากได้ดี ตามที่อาจารย์บอกสอนดึงกันมาผลักดันกันมา ให้เกียรติกันอวยกันชื่นชมกันเป็นสิ่งที่ดีมากกว่าขี้เกียจไปกระแนะกระแหนแซะใครแล้วมันเลยจุดที่ผมต้องมาเครียดกับดราม่าบรรดาดราม่าต่างๆผมนอนตามเวลากินตามเวลา
อืม
พักผ่อน
อย่างนี้
ท่องเที่ยวทำบุญ
อย่างนี้น้องร้องเพลงที่น้อง
แต่ง
เออได้แบบอิสระเสรี
น้องร้องเพลง มาเนี่ยไม่เคยได้ไปเอาค่าลิขสิทธิ์ใดๆเลยแม้แต่ทุกรายการในทีวีไม่เคยนะครับแต่ว่าบางครั้งที่สื่อไปเนี่ยเหมือนกับว่าทางค่ายไปเก็บลิขสิทธิ์ซึ่ง
อืม เออ
ทางค่ายไม่เคยเก็บลิขสิทธิ์กับน้องอาร์มเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับก็เป็นการให้เกียรติมาตั้งแต่เมื่อ
อืม
แปดเก้า ปีที่เราคุยกันที่รายการ จบที่รายการโหนกระแสก็ไม่เคย
อืม
ไปเรียกเก็บลิขสิทธิ์ใดๆเลยนะครับทางมิสแกรนด์ขอลิขสิทธิ์ไปรายการทีวีทุกรายการทุกช่องขอลิขสิทธิ์ผมมาผมก็ไม่เคยเอาค่าลิขสิทธิ์แต่อย่างใดนั่นก็คือในความสัตย์จริงแต่บางทีเขานึกว่าร้องเพลงตัวเองแต่งขึ้นมาแท้ๆทำไมร้องไม่ได้อันนี้คือ
อืม
มันเป็นการสื่อสารที่ผมก็คือเป็นแพะรับบาปทางสังคมผมก็บาดเจ็บมาตลอดแปดปีแต่ผมไม่อยากพูดผมก็แค่ว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
อ๋อ
เรียกว่าตั้งแต่แปดปีที่ผ่านมาถือว่ามันเป็นการเคเข้าใจผิดหรือข่าวมันเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาด
เดี๋ยวผ่านไป ก็
พลาด
ใช่ไหมครับไม่ได้มีปัญหาทะเลาะกัน
ใช่ใช่ก็คือบางทีคือพูดไม่จบไงพูดจริงแต่ไม่ได้พูดหมดในข้อหาในในข้อมูลที่ให้ไปก็อาจจะคิดว่าผมนี่คือเป็นนายห้างที่เป็น เอ่อ เป็นนายทุนซึ่งต้องเอาเปรียบ นักร้องในสังกัดผมบอกว่าผมไม่ใช่นายทุนนะผมเป็นผู้ลงทุนผมก็เป็นครูเพลงที่ใฝ่ดีที่รักลูกน้องในองค์กรทุกคนแค่นั้นเองไม่ได้หวังจะเอาเปรียบอะไรกับใครเพราะว่าเราก็มาจากดินเดียวกันทุกคน
อืม อืม
ไม่ได้หวังว่าจะไปทำนาบนหลังคนกับใครสักอย่างแต่ว่าบางทีในกระแสโซเชียลที่มันร้อนรุ่ม อาจจะมีดราม่าอาจจะมี เอฟ ซี ฝั่งโน้นฝั่งนี้แล้วก็เป็นการขยายผลสิ่งที่ผมทำได้ก็คือ สวดมนต์ท่องชินบัญชรแล้วก็แผ่เมตตาแล้วก็จบที่เราเบาที่สุดผมก็รอวันนี้มาแปด แปดปีเพื่อให้สวรรค์เปิดทางให้ผมผมก็ รับได้
ในห้างโล่งใจขึ้นไหมครับเพราะว่าแปดปีได้ปลดล็อกด้วยแล้วก็ได้ออกมาพูดเคลียร์ใจกันด้วย
ก็ ยินดีครับก็ถือว่าเป็นครั้งที่ผมก็จะนอนตายตาหลับแล้วล่ะครับคือผมทำดีที่สุดแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ผมก็ปลดล็อกทุกอย่างความขุ่นข้องหมองใจน้อยเนื้อต่ำใจอะไร พี่ๆนักข่าวน้องๆนักข่าวที่เสนอข่าวไปบางทีผมก็น้อยใจบางทีก็เสนอไม่หมดบางทีก็ให้ผมพูดซะ ออกซะเต็มหมัดเลยบางทีก็เอาไปคิดเอาไปออกนิดเดียวอะไรสิบางทีก็อารมณ์พาไปก็อ่าก็น้อมรับหมดนะฮะหลังจากนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้โทษใครละ
ครับ
ถือว่าเราปากไวมากไป
ครับ
ต่อไปก็จะไม่ปากไวอะไรจากนี้ต่อไปก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับน้องๆนุ่งๆที่ดูแลผมมาตลอดนะครับ
อืมเรียกว่าลูก
ผมก็จะเป็นพระเอกแล้วนะต่อจากนี้ให้ผมเป็นพระเอกบ้างอย่าให้ผมเป็นโจรมากนะ
อ่า เรียก
นะครับ
เรียกว่าลูกสาวกลับมาสู่อ้อมอกแล้วมันรู้สึกยังไงบ้างในฐานะอาจารย์ในฐานะคุณพ่อ
ก็ดีใจครับในวันที่เราลำบากมาด้วยกันนะครับก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่บ้านเช่าหลังละ ห้าพันห้าร้อย ทุกคนมีบ้านหลังละสิบกว่าล้านดีใจหมด
อืม
นะครับก็ที่ พูดไปไม่ได้ลำเลิกบุญคุณอะไรครับแค่มันชื่นชมว่าในการก้าวย่างในวันนั้นเนี่ยเราลำบากกันมาจนมาถึงความสำเร็จวันนี้เนี่ยดีใจด้วยแต่เราก็คือเส้นทางหนึ่งที่เราพากันหอบหิ้วกันมา ถึงจะได้สำเร็จมาวันนี้เราก็แค่ส่วนหนึ่งแค่นั้นเองบางทีก็จะมองว่าเราไปลำเลิกบุญคุณด้วยเงิน สองพัน อยู่ในป่ายางคือเรา ด้วยความที่เราเป็นครูเราก็เปรียบเปยอุปมาอุปไมยบ้างแต่ว่าในบุคลิกบทของผมใน character ของผมเวลาสัมภาษณ์เนี่ยเหมือนคนจริงจังและเป็นคนเหมือนดุดันความน่ารักก็เลยหายไปซึ่งต่อไปนี้ผมก็ คงจะไม่สัมภาษณ์ด้วยบุคลิกที่ท่าทางด้วยความเกรี้ยวกราด
อ่า
ด้วยบุคลิกที่ผมเป็นคนที่เรียนจบนิติศาสตร์มาเป็นนักต่อสู้ทางการเมืองเป็นนักกฎหมายอะไรมาเนี่ยบางที การต่อสู้ทางเชิงกฎหมายเนี่ย
ครับ
มันต้องมันต้องมันต้องเข้มข้นแต่พอมาถึงวงการบันเทิงวงการมายาแล้วเราเปลี่ยน mindset เปลี่ยนบริบทเรายังไม่ทันหลังจากนี้ผมก็จะต้องบีเบ้บูบูเออ ก็ทำไป
ครับ
คือผมเข้าใจบริบทของวงการมายาวงการบันเทิงแล้วผมต้องอยู่อยู่ให้เป็นเย็นให้พอแล้วก็บงให้ได้
ครับแกเขากลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วครับในห้างจะมีการแต่งเพลงให้สามสาวมีในกาแฟอะไรด้วยอย่างเงี้ยขึ้นมา
ไม่ไม่ ฮะ ก็ตั้งใจ อยากจะทำ fest นะครับงาน fest ที่เป็นอินดี้จริงๆมีลำไยมีเนสมีอาร์ม
อืม
นะครับสามคนนี้เขาเขาเป็นเพื่อนกันนอนห้องเดียวกันซุกหัวนอนอยู่ห้องเดียวกัน ก็ถือว่าถ้าเป็นไปได้แต่ก่อนเนี่ยผมคิดคนเดียวไม่ได้นะครับแต่หลังจากนี้บอสณวัฒน์แล้วก็ เฮียหน่อยเป็นคนคิดโปรเจกต์นี้มันก็เลยเหมือนกับว่าเราสามารถที่จะจอยกันได้แล้วแล้วทำเล็กไม่ได้แล้วทีเนี้ยเพราะว่าแบรนด์ของ มิสแกรนด์แล้วก็ไหทองคำแล้วก็หมอลำไอดอลเนี่ยน่าจะทำอะไรให้มันเป็นเขาเรียกว่าโลกไม่จำถ้าเราธรรมดาก็อยากจะทำอะไรใหญ่ๆซึ่งวันนี้เราเลยลดละ ความรู้สึกอะไรบางอย่าง
ครับ
ที่ที่มันค้างคาในใจกันไปเพื่อให้ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ของวงการเพลงเราอยากจะมาจับมือกันมากกว่าครับ
เรียกว่าจะได้เห็นสามสาวมาในเฟสนี้แน่นอนใช่ไหมครับ
มีแน่นอนครับผมจะคุยกับน้องเนทกาแฟแล้วก็อาร์มแล้วก็ลำไยครับน่าจะเกิดขึ้นนอกจาก เฟส ตรงนี้ด้วยอาจจะมีโปรเจกต์อื่นที่อาจจะตั้งขึ้นมาอีกของทีมงานของเราสามท่านใช่ครับ
เป็นโปรเจกต์เขาเรียกว่า girl group ไหมคะ
ก็น่าจะเป็นประมาณนั้นเกิร์ลกรุ๊ปอินดี้
girl group อินดี้เนาะเออ
ครับผมอินดี้เกิร์ลกรุ๊ปยุคบุกเบิกครับเมื่อสักเก้าปีที่แล้วเขาก็ ต่อสู้มาด้วยกันแต่งเพลงด้วยกัน
เออ
แชร์โซเชียลด้วยกันครับเป็นยุคแรกที่ไลฟ์สดเป็น
อืม
พี่มือถือมีแอปให้ไลฟ์สดเขาก็สามคนนี่แหละเป็นเน็ตไอดอล
อืม
ยุคแรกครับก็ถือว่าพอเราสำเร็จกันแล้วก็ต่างคนต่างทำงานดีกว่าจะได้สนุกกัน
ที่อ่าสุดท้ายค่ะฝากหน่อยค่ะว่าคนที่เชียร์เราว่าอยากให้เห็นสองคนมาเจอกันสุดท้ายแล้วภาพนี้มันออกไปแล้ว มีอะไรอยากจะพูดถึงคนที่เป็นกำลังใจให้เรา
ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ให้กำลังใจไม่ว่าจะเป็น คอมเมนต์ ที่ให้กำลังใจหรือว่าคอมเมนต์ที่ไปในแนวทางที่ทำให้เราบาดหมางกันแต่ก็ขอให้จบ ในวันนี้นะครับเราเราก็ตั้งใจที่จะมาร่วมงานกันแล้วนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการก็เฝ้ามองอยู่ว่าถ้าเป็นไปได้ในวันนี้ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกท่านนะครับที่ ดูแลเรามาดีดีโดยตลอดนะครับแล้วก็ติดตามไม่ว่าผมจะโดน aftershock บ้างดราม่งดราม่าบ้างซึ่งมันเป็น มันเป็นวิธีการวิถีของคนดังถ้าไม่ดังหรือไม่ไม่มีดราม่ามันก็จะไม่เกิด กระแสขึ้นมาฉะนั้นผมก็ต้องบริหารดราม่าเป็นดราม่า marketing ให้ได้มากที่สุดนะครับ
โอเคครับขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ในห้างขอภาพ